ค่ะ เช้านี้พามาดูสมุนไพรในบ้านเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็นี่เลย ตรงมาหาต้นนี้เลยค่ะ รู้จักกันไหมคะ ใบเขียวๆสวยๆแบบนี้ ใบจะคล้ายคลึงกับพืชหลายชนิดมาก ตัวนี้จะเป็นจำพวกเถานะคะ ตัวนี้ก็คือพริกไทยค่ะ แต่ลูกอะไม่มีให้ดูแล้วนะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเลื้อยเนาะ เขาจะมีตีนเลื้อยนะคะ นี่นี่นี่ลูกมีอยู่น้อยหนึ่ง <laughs> ที่เหลือพวกใหญ่ๆเรากินหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่เขาจะออก เมล็ดนะคะ ก็นี่เลยค่ะ นี่นะคะนู่นเห็นไหมจะเกาะกำแพงไปเลยนะ แต่เราก็จะเกาะปล่อยให้เขาเกาะเรื่อยๆแบบนี้แหละ ฝั่งนี้ก็ใช่นะคะ สมุนไพรสีเขียว เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็นี่ต้นอยู่ด้านล่าง ลักษณะใบนะคะจะแบบ ด้านๆเนาะ เขียวเข้มด้านๆนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยเห็นปะ มีแฉกกลาง แบบนี้เนาะ มันจะคล้ายใบพลู ใบชะพลูนะ ใบชะพลูก็จะมันนะ เขาจะไม่ด้านแบบนี้ แต่ใบพริกไทยเขาจะด้าน ใบดีปลีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะใบดีปลีจะออกแหลมๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเด็ด ใบดีปลีตรงนู้นมาเทียบให้ดู นี่ เห็นไหม ด้าน ซ้ายมือนะคะ เนี่ยที่เราเด็ดมาแล้ว นี่คือใบดีปลีนะ แล้วตัวนี้คือใบพริกไทยเห็นไหมคะ แค่ไซส์ก็ไม่เหมือนกันละ ลักษณะจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น มันดูง่ายเนาะ แยกง่าย แต่ถ้าใบ พริกไทยกับใบชะพลู เดี๋ยวไปหาใบชะพลูมาให้ดู นี่ก็คือด้านนี้คือใบชะพลูนะคะ ส่วนนี้ก็คือใบพริกไทยเห็นไหม ความมัน จะไม่เหมือนกันเลยพริกไทยนะคะ จะออกด้านๆ ส่วนชะพลูอ่ะ เขาก็จะมีสีมันชัดเจน แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ที่เป็นกลิ่นอย่างชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่ทราบเนาะ ก็นี่เลยเราเด็ดจากที่บ้านมาให้ดู ก็ ทวนอีกครั้งนะคะ ส่วนด้านซ้ายสุดคือใบดีปลี ตรงกลางคือใบชะพลู ด้านขวามือจะเป็นพริกไทยนะคะ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องสรรพคุณของพริกไทยนะคะ ในส่วนใบนะคะ ใบของพริกไทยจะมีรสเผ็ดร้อน แก้ลมจุกเสียด แก้ปวดมวนท้องนะคะ ในส่วนของใบพริกไทย ส่วนดอกพริกไทยก็คือจะแก้ตาแดง เนื่องจากความดันโลหิตสูง อันนี้เรายังไม่เคยเห็นดอกเขาเนาะ ในส่วนของเมล็ด เมล็ดก็ไม่มีให้ดูละ กินไปหมดแล้วนะจ๊ะ นึกออกเนาะ พริกไทยในตลาดอะแหละ เมล็ดนะคะ จะรสเผ็ดร้อน แก้ลมอัมพฤกษ์ แก้ลมลั่นในท้อง บำรุงธาตุ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้เสมหะเฟื่อง แก้มุตกิดได้นะคะ ในส่วนของเมล็ดนะ มาในส่วนของเถานะคะ เถาจะแก้อุระเสมหะ แก้อติสารได้นะคะ ในส่วนของรากอยู่ในดินนะ ไม่ดึงให้ดูนะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะตายนะจ๊ะ ก็คือรากพริกไทยนะคะ จะรสร้อน ขับลมในลำไส้ แก้ปวดท้อง แก้วิงเวียน ช่วยย่อยอาหารนะคะ นี่ก็เป็นสรรพคุณเด่นๆของพริกไทยนะคะ อันนี้เพิ่งจะมาส่องเห็นว่ามันเหลือเมล็ดอยู่นิดนึง แต่มันไม่ค่อยเต็ม เรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยเต็มอะนะคะ มันไม่ค่อยเต็มแบบช่อของมันเนาะ ก็เนี่ยแหละ อันนี้คือทดลองปลูกในบ้านนะคะ อ่ะ แถมอีกนิดนึง วิธีการขยายพันธุ์พริกไทยนะจ๊ะ วิธีการขยายพันธุ์พริกไทยนี่เลย ดูจากยอดนะคะ ดูจากยอดของพริกไทยเห็นไหม นี่เนาะ นับข้อลงมาเลย ว่าตรงไหนยังเป็นรากหนุ่มๆ อันเนี้ยไม่ได้แล้วนะ แก่แล้ว รากหนุ่มๆเขาก็จะแบบไอ้นี่แบบเต็ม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 หน่อยนะคะ แต่ตรงเนี้ยที่แมวมีก็คือมันเหี่ยวหมดแล้ว มันเป็นรากเหี่ยวหมดแล้ว เพราะมันเดือนธันวาแล้วเนาะ มันก็จะไม่ค่อยมีไอ้นี่ให้เห็นละ เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้ดิ ก็คือตัดเนี่ยค่ะ ตัดรากหนุ่มๆเนี่ยนะ ตัดตรงรากหนุ่มๆนะ ดูจากช่อลงมาแล้วก็ดูว่า หนึ่งข้อ สองข้อ สามข้อ มาดูข้อที่สามซิว่ามันมีรากหนุ่มๆหรือเปล่า ถ้ามีรากหนุ่มๆนะคะ ก็ตัดไปปักชำได้ หรือจะตอนกิ่งก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ นี่ก็แถมให้นะคะ เรื่องของพริกไทยวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ